ข้องใจผู้ว่าสระแก้วใช่ไหมคืออย่างนี้ ผู้ว่าสระแก้วเนี่ยยังไม่เกษียณอายุราชการ นะครับที่ข่าวบอกว่าต่อ อายุราชการให้ผู้ว่าสระแก้ว คือต่อให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าสระแก้วปกติเนี่ยคนเป็นผู้บังคับการตำรวจคนเป็นผู้ว่า นะครับเขาจะให้อยู่ในพื้นที่แค่สี่ปีถ้าอยู่เกินสี่ปีแล้วเดี๋ยวมีบารมีมีอิทธิพล เขาจะย้ายไปที่อื่นนะครับแต่ถ้ามีภารกิจต่อเนื่อง หรือมี มี ประโยชน์ต่อทางราชการก็จะให้ต่ออายุ เช่น อดีตอธิบดีกรมอุทยาน อดีตอธิบดีกรมน้ำบาดาลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ดำรงตำแหน่งมาสี่ปีติดต่อกันปีที่ห้าต้องขอต่อครั้งละปีครั้งละปีนะครับต้องเข้าครม.ให้มีมตินะครับเจ้ากระทรวงก็ ต้องเสนอไปให้ครม.ว่าใครจะคัดค้านไหมกรณีผู้ว่าสระแก้วไม่ใช่ต่ออายุราชการให้ท่านนะ ท่านเกษียณหกสิบเหมือนกันรู้สึกจะเกษียณปีหน้ามั้งครับจะเกษียณปีหน้า ท่านภูมิธรรมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ขอ ต่ออายุราชการให้ผู้ว่าสระแก้ว หนึ่งปีนะครับเห็นว่า ทำงานดีอยู่เมืองชายแดนและกำลังมีศึกสงครามนะครับ ท่านเอาไปเปรียบเทียบกับแม่ทัพภาคที่สองไม่ได้แม่ทัพภาคที่สองจะต้องเกษียณอายุราชการคือครบหกสิบปีอายุครบหกสิบปีในวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้ากรณีจะต่ออายุให้แม่ทัพภาคที่สองอันนี้เรื่องใหญ่ ยังไม่เคยทำมาก่อน นะครับในอดีตมีเคยทำมาบ้างและก็มีปัญหาทุกทีครับมีปัญหา จะต่ออายุราชการให้ใครก็เดี๋ยวมีปฏิวัติครับ เพราะไอ้รุ่นน้องมันก็รอจะขึ้น นะครับรุ่นเพื่อนมั่งรุ่นน้องมั่งมันก็รอจะขึ้น พอไปต่อคนนี้อ้าว ไอ้ห่ามีอำนาจแล้วต่อ อายุ ไอ้คนอื่นก็ไม่พอใจมันจะเกิดความแตกแยกเพราะนั้นเขามีระบบอยู่แล้วครับ ตัวท่านแม่ทัพภาคที่สองเองท่านก็คงทราบปัญหานี้นะครับและอีกอย่างหนึ่ง รัฐบาลเขาคงไม่ต่ออายุให้แม่ทัพภาคที่สองแล้วครับ <laughs> นะฮะมา เหมือนกับสมัยพลเอกต่อศักดิ์ เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปีเดียวจะเกษียณอย่างเงี้ยนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยเส้นสายดีเว้ยท่านต่อศักดิ์นี่เดี๋ยวจะต่ออายุราชการไม่ไม่ไม่ต้องมาต่อแล้วครับความเห็นผมส่วนตัวไม่ต้องมาต่อแล้วครับ ต่อแล้วมันเสียระบบราชการนะครับ พี่น้องเขาก็จะรอขึ้น เขาก็ไปปิดช่องปิดทางเขานะครับปล่อยให้เขาเจริญไปนะครับแต่ถามว่าพอท่านเกษียณไปแล้วเนี่ยท่านจะหมด ภารกิจไหมไปเป็นชาวบ้านแบบผมเลยไหมผมคิดว่าคงไม่เพราะความรู้ความสามารถท่านนะครับประกอบกับมนุษยสัมพันธ์ส่วนตัวท่านผู้บัญชาการทหารบกคงตั้งให้เป็นผู้ที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกนะครับแล้วก็ประสานกับแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่นะครับ ไปเป็นคู่หูกันในการลุยกับเขมรต่อนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นเนี่ยผมไม่อาจที่จะพูดได้นะครับ แล้วแต่บุญวาสนานะครับแต่ผมคิดว่าผมประเมินไม่ผิดแล้วครับนะฮะผมประเมินไม่ผิดแล้วครับว่า เดี๋ยวจะต้องมีบทบาทอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราในฐานะที่เป็นอดีตข้าราชการเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับ ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวรอรอให้ผลมันออกมาก่อนนะครับแต่ผมพูดไม่ผิดแล้วครับผมจะเอาอะไรมาพูดก็ตรงๆขวานผ่าซากอย่างนี้แหละครับนะฮะอาจจะมีคนชอบบ้างเกลียดบ้าง เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติ